หนึ่งสองสามสี่ห้า แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่คัดแต่คนสุขภาพแข็งแรงที่สุดนะครับมานะครับ <laughs> แล้วผู้ประชดหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้อนะครับ แม่ขาวแม่ชีหนึ่งรถหนึ่งรถหกล้อนะครับครูบาอาจารย์หนึ่งรถหกล้อนะครับแล้วก็พระอาจารย์พระครูนะครับนำผักผลไม้มาอีกหนึ่งรถปิกอัพนะครับ <laughs> นะครับ แม่ชีแม่ขาวหนุ่มของวัดบ้านเก่าบ่อนี่คัดหนุ่มที่สุดนะครับมานะครับ เดินทางไกลนะครับไปแวะไหว้พระธาตุพนมด้วยนะครับ นี่นะครับพระอาจารย์พระครูนะครับผู้นำ ผักผลไม้นะครับเดินทางมานะครับ
ต้องนับจังซี่ทุกปีบ่
โอ้ยอันกระเทียมนี่มันโพดไปผมว่า <laughs> แต่ว่า
คำนวณก็ได้โดยคำนวณเพราะว่านับสอง
อัน
สูง
นิมนต์พระอาจารย์พระครูบัญชาการโลเดอร์ผมบ่เป็นได้ว่าซั่น อันเพิ่นนับจังซี่ผมว่า
ป้าจะได้นอนบ่ล่ะครับเนี่ย กรรมฐานครับกรรมฐาน
<laughs> นับกระเทียมนะครับ แบ่งครั้งละกีบนะครับนี่ ยังยังยังอันนั้นเด้ครับยังบักเท่าดินนี่ได้สินับอีก
พริกพริกน้ำเห็นน้ำเนื้อเห็นนะ
<laughs> นะครับพระอาจารย์พระอาจารย์พระครูไม่ได้บัญชาการนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็เลยทำไม่ค่อยถูกนะครับ ฟักทองนี่พอนับง่ายอยู่นะครับกับแตงกวา บ่มีบ่ครับแตงกวา
มีน้อยเดียวครับ
มีน้อยเดียวตี นะครับมีฟักทองนะครับที่นับง่ายนะครับมะละกอนะครับ แต่ว่ากระเทียมนี่แล้วมันจนใจคนแบ่งคนนับนะครับ พูดแรงก็ไม่ได้นะครับสมาธิจะเสียนะครับจะลืมนะครับ <laughs> นะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็จะเมตตาแจกแก่ญาติโยมนะครับให้ญาติโยมนำไป ทำเป็นห่อข้าวน้อยนะครับมาทำบุญ นะครับถวายให้แก่คณะสงฆ์นะครับ ถวายก่อนนะครับแล้วค่อย มีคำกล่าวคำถวายนะครับจากนั้นญาติโยมก็จะนำไปวางนะครับ ไม่ได้ตั้งโต๊ะไว้นะครับปกติจะตั้งโต๊ะไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย ตั้งโต๊ะไว้หน้าโบสถ์นี่นะครับ ใส่ผ้าโตกนะครับ ไว้อย่างดีนะครับต้อนรับญาติพี่น้องนะครับผู้เดินทางมาแต่ภพภูมิไกลๆนะครับ มารับเอาอาหารนะครับเป็นอาหารพิเศษนะครับ ถ้าเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของกระผมอาตมาภาพนี่ไปวางไว้ตามกำแพงนะครับ ตามกำแพงตามธาตุตาม จอมปลวกนะครับโอ้ ยิ่งหน้าฝนนี่ยิ่งดูไม่ได้เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าที่วัดบ้านหาดแพงนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเมตตานะครับ จัดเป็นพาพิเศษพาโตกนะครับ เพื่อให้ญาติมาแต่ทางไกลมารับง่ายๆนะครับ เป็น ชนิด อธิสมานกายนะครับ ผู้มีร่างกายไม่ปรากฏนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ ส่วนที่สมานกายนี้จะมารับเอาช่วงพรุ่งนี้เช้านะครับ รับไปแล้วก็ไปปรุงเป็นอาหารนะครับ มาทำบุญห่อข้าวน้อยนะครับนี่
ตลาดน้ำ ครับ กำกับให้เด้อทำไมเงี้ยมาขึ้นรถอยู่นี่ คือว่าตัวของ ที่ขายบ่ได้เอาเมื่อเลยตัวน่ะ ครับเพราะว่ารถเสีย รถมันเสียนะ
รถ
ครับรถหกล้อมัน
รถหกล้อขนปลาร้าไปรถเสีย แต่เพิ่นออกก่อนหมู่เด้ ออกของมันยังทายอยู่โอ้ไม่ชีได้บุญเยอะนะครับกลับก่อนว่าซั่นเอาไปมาหอดสุดท้าย
จัดมือเอาทำเป็นตัวเดียวพอได้
เด้อนะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ
ยืมของตลาดก็มายี่สิบหน่วย